กรอบกว้างๆก่อน ศาสนาพุทธนะตอบโจทย์เราข้อเดียวแล้ว ว่าทำยังไงจะไม่มีความทุกข์ ตอบโจทย์ข้อนี้เท่านั้น ศาสนาพุทธไม่ใช่การนั่งสมาธิ ทำจิตให้สงบ ไม่ได้นั่งสมาธิเพื่อจะรู้ อดีตรู้อนาคตนะ รู้อะไรต่ออะไรมากมาย อันนั้นไม่ใช่ เป้าหมายของศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งความรู้ความตื่น ไม่ดีนะ ก็มีความทุกข์พลัดพรากจากอารมณ์ที่ดีจากสิ่งที่รักก็มีความทุกข์ อยากได้อะไรแล้วไม่ได้ก็มีความทุกข์นะ หรือว่าอยู่ๆก็ บางช่วงก็จมอยู่เฉยๆกับความทุกข์นะความโศกเศร้าร่ำไรรำพัน นะเต็มไปด้วยความทุกข์ ความทุกข์อยู่ที่กายที่ใจ ในพระพุทธเจ้าท่านก็สาวไปหาต้นเหตุ ความทุกข์เป็นผล ถ้าเราจะแก้ความทุกข์เราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ที่ผล